กรองกรองเลย ทางยังอยู่ซ่องรอยจนควัดเกรียงคลิปเลย แล้วมันกรองตุ่งน้อยไม่กรองเพื่อปะจนโดนขึ้นรถเครื่องตรงนั้นแล้วแก้แก้เป่าเบียร์ล้นอยู่กูนับได้เบอร์นะมึงเล่ทีแก แม่ใจได้หลายวันกู นั่นน่ะจนไม่ไปอดแล้ว นี่กูเจิบเนี่ยไปตัวได้ลาวคุยตอนรับตรงไปตัวเดี๋ยวนี้ นี่เป็นของเขา เหี่ยวลูกเจ้าอยาก เขาเริ่มปรี ฮะกูก็ก็กูเลยเตียวได้มึงอะกันนี่ ฮะแกได้มึงกูทำอะไรดิ ร้อยกันจีปีใจกับเคยไอ้ทอง อันในร้อยเนี่ยเป่าปองปองน้ำบัตรแต่เพื่อน น้ำบัตรคอย ของกูเลย เอามาได้น้อยพิมพ์มาเลย รมนักธุรกิจล่ะ พิมพ์น้ำบัตรไปน้อย หนังเลยหนังแจกเด็กในโรงเรียนแหละกูไปทุกวันเลยทุกเช้าทุกเย็นเลย ไอ้น้อยรัดพัดโด ไปหนังหน้ารัดพัด เอ ไปซอยไม่รู้แลกข้าวอ่อนกูนี่ จอบก้าวอ่อนอ๋อกูไม่อะเมียตะกนหน้าขึ้นริ้วก็ไม่เปลือยข้าวอ่อนมันก้าวไอ้แววนี่กูจอบนี่ จอบแรกข้าวอ่อน เออ แรกข้าวอ่อนไม่ปักไปติดโรงเรียน ไปในลาดว่าเจ้าวันลุยข้าวอ่อนว่าตื้อว่าปุดกีมินกูแต่งตายห้อง เล่งอยู่ปรีดปะนั้น มึงจอบ จอบกวนจริงแก้วกูได้เมียไม่ต้องช่วยหน้าขึ้นริ้วมูกักก็ไม่ปลื้อแต่ว่าไอ้ก้าวอ่อนก้าวนี่ คนใจไม่จอบ เวลาแรงน่ะจอบข้าวอ่อนไม่ใช่จอบสักคน จอยเว้นเวลาเขาก็จริงแควกออกไป อ้าว เราแรงเปรตอยู่ปะนั้น กันมือมั่งมือไม่ตันเอาตีนแควกกันแรงน่ะจอบข้าวอ่อนกูมากูมาจอบกีดกู วันดีกูจับออกกันเม็ดอยู่ ได้ตังค์อยู่แต่มันฮะ ได้ค่าดวนเนี่ยหอมตาร้อยกูเนี่ย เปรตกันเปรตได้เปรตนั้นว่าว่า ปี้กูตือว่าคนกล้าดวนถ้าเป็นแกงก็แกงจอมไม่ตอดพัก ตังแต่เนื้อจอดเลย ไม่กีดกู พอละพอละเปรตว่าป้า จึงมึงไปนั่งหน้าดัดปัดทุกวัน ทุกวันว่าเจ้ากันว่าเย็นกัน นั่งจอย ป้านำบัตรไปแจกไปกูพิมพ์เรียบร้อย ป๋าทองวังวิเศษ ป๋าทองวังวิเศษ เออบริการแมคโคร รถดันรถไถรถเกลี่ยทุกชนิด อย่างที่กัน มาไม่พิมพ์นกกูนี่ แต่ว่าไม่ใช่ว่าย่อแกโบโตมาย่อรถไล่ก็เลวเลยโตมากูไปขุดดินไหน มึงว่าเปลือกกูไม่ว่างเลยติด ที่จริงไม่กูจะยั่งนี่ พิมพ์เรียบร้อย เบอร์โตเรียบร้อยนางแจกเด็กกูตั้มมาธุรกิจโดนางหน้าโรงเรียนนั้นกูนางเล่ตัวรับ ว่าหรอ ทำไมอ่ะ บอกเลยไงถ้าไม่มีอะไรที่สำคัญนักไม่ต้องโทรมาหาเฮียเลย รำคาญ เฮียอยู่หน้าโรงเรียนเนี่ย อะไรวะพวกนี้แมคโครติดเทือกมึงไม่มีโอกาสเอาออกไม่ได้อะ โอเคโอเคโอเค โอเคโอเคมีอะไรก็โทรบอกเฮียแค่นี้ เรื่องกับคอย เรื่องแต่กูนะ ยำรีไรแบบทุกเรื่องตัวกูดู อ่าแน่กูหนังแรงหรอกตีเจ็ดเจียวโบ้งแกกลู่โยน กลู่ว่าแก๊งจังเลยลุงตองงั้นแกแรงตัวจับไม่มดเบ็ดมดเบ็ดร้อยปลอกปลอกโอ้ ตึกไปได้ อ้าว โอ้ไม่ได้หนังแล้วแล้วกูแล ไม่รู้ใจ โย่โย่แต่กูดัง ไปยังกูนี่ติดตามเลยน้องกูนี่น้องกูนี่
ทอง พี่ทองค่ะ พี่ทอง
ใช่ไหมก้านเนี่ยตรง เล่นตัวกูเลย แม่เอ้ยแม่ ลอกกันเนี่ยตรงมึงจะเล่นตัว คนเราล่อไม่ล่อมันจำเกี้ยวกันล่อเพื่อนนะ กูตึงไม่ล่อกับเด็กมาเลยกูตำลำมาเลยกูเลวเลย จำเปลือง กูลักรถมาเลย อ๋อ รำเลยวันนั้นที่เจ้าวันรำเลย ร้อยจริงมึงนะ จอบกับเด็ก ก็ไม่รักนี่กูรักจริงดิเกี่ยวกับว่าหรือแน่นอนควรไม่ล่อจริงเกี่ยวกูยอมรับว่าควรพ่อก็ไม่ห้ามแม่ก็ไม่ห้ามใช่ไหมแกแต่ควรอยู่ติดจะได้ดู จะดีฮะ คนเราจะได้ดีแต่เรื่องดีมอดมันจำเลยนะ ฮันน้องกบชั่วนั่นคนนี้ได้พวกกูจูไปตั้งหลายคนนะ คือนั้นไม่เคยเมียก็มาไม่น้องกบออกตัวตัดกูจูบอย่างแม่มกบมูกูดังเปลบ กวยชอแต่เปรต ไม่ใจกอบมูก น้องกบตั้มปีต้องเหี่ยวตั้งกางเกงเลย หันนะ ร้อยเปียของเขา จอบกันนะครับเด็ก ก็ไม่รักดิแกก็รักเต็มปรื้ด อย่าไปตื้อแกตื้อโต้ตื้อกันตาย จอย คนไม่บายตื้อเลยมันละ ไอ้โต้นี่ไม่บาย เออ